Hello, I am going to introduce myself. My name is n o n a p a t Rungshod. I am 21 y e a r old. My birthday 10 September 2001. I am from s a m u s a k h o n Thailand. I study Faculty of Humanities and โซเชียลไซแอนเมเจอริงพับบิกแอดมินิสเตชันแอดเดิร์ตนครปฐมราชภัฏยูนิเวอร์ซิตี้อินมายฟรีไทม์ไอไลท์ดิเทนทูมิวสิกแอนด์วอชชิ่งทีวีมายฮอบบี้อีทเพย์งฟุตบอล มาเฟอร์บลิเพจอิตบ้านภูหมอกแอดเชียงใหม่เอวี่วันแคนคัมอัพแอนด์รีแลกเดสคิดเดอะเวลลี่กูดแอดพอดแพดแอบโซดเดอะเนเชอร์เดอะซีออฟมิดเดอะเวทเทอร์วอทเวลี่โคอินเดอะอีเวนนิงเซดแอนด์วัดเดอะซันเซ็ แอดอิบอิบอ้อโซอัพพอร์ตทูวอตเดอะสตาร์แอดไนด์ดูลิ่งออฟอิฟนิ่งแอดบ้านภูหมอกเดอร์วิลล์บีพกผ่านเซอร์วิสแอนด์ยูแครนออเดอร์ทูซิทแอนด์อิทแอนด์ซีเนเชียร์ว่าเดอะ โคอินเดียร์อะโลเคชั่นออนเดอะไฮพอยท์ออฟมอนจัมที่เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามคุณสามารถเห็นภูเขาที่เป็นเหมือนภาพวาดที่คุณสามารถเห็นภาพทิวทัศน์ของพระอาทิตย์ตกในยามเย็นและ ซันไลท์วิดเดอร์แมเนฟิเซนซีออฟมิดแดดแคนบีซีนฟอร์มเดอะฟอนต์ออฟเดอะรูมเดออาร์ออฟโซนเลสเตลินแอนด์คาเฟ่อะวิลิเบลเดอะอะคคอมโมเดชันออฟบ้านภูมิมองอีส์ดิวิเดดอินทูโฟลโซน โซนเออิตอาหารทะเลวิวเฮาส์โลเคชั่นออนเดอะไฮพอยต์เดอะอาร์อะทอทัลออฟโฟร์เฮาส์โซนบีอิตอะวิวเลจไซด์วิวเฮาส์เดอะอาร์อะทอทัลออฟโฟร์เฮาส์โซนซีอิตอะเฮาส์วิทอะวิว ออฟเดอะแอคคอมโมเดชันไซส์แอนมอเทนเดอร์อาร์ทอทเทิลออฟซิกอัปเตอร์เดอะเซนส์โซนเดอะวิวเลสไซส์วิวแฮร์ทอทเทิลออฟเทนเฮาเดอะพรีเซนต์อาร์ดิเฟอร์เรนท์ไห่มายเนมอิทนนท์พัฒน์ลุงโชธ ไมนิคเนมอีทบอยสเตติเดนนัมเบอร์ซิกทีโฟเซเว่นศูโรวันศูโรเอกเซเว่นสตาดี้กรุ๊ปหกสิบสามครับเจ็ดสิบเอ็ด I am a student Public Administration on the day they sit the diploma's I went to boom ทูโก้ทูเทมอินเดอะฟิลด์ฮอปพับปิกแอดมินิสเตชันไอคอนการทูเลสออฟยูไกออนดิดสักเซส with อินเดอะอินสปิเรชัน that make me want to be at success for as it later sub so prefer hair good job I am very pleased with him that had been successful. Congratulations on your graduation and good luck in the future. I wish you all the best. You step ahead to what new challenge in life. And my or your author dream be fulfill your graduation in a great achievement but that i s nothing compared to what live had in store for you next week. Event bigger challenge and opportunity. After studying, I want to be the Permanent Secretary of subdistrict Administrative Organization on the Police Working in the Government Stable Salary, salary starting at 15,000 baht in the ฟิวเจอร์พาเลนต์วิวบีคอมฟอร์ทเทเบิลดีพีนออนอัสกูดเวลแฟร์ออฟฟิเชียลเวนซิกเดอะโค้ดออฟเทเมนต์แคนบีริมบัดอินแอดดิชันพาเลนต์ออสโอลันทูเซิร์ฟอินเดอะเซเวิลเซอร์วิ In producing ละครประถมราชภั์ยูนิเวอร์ซิตี้เดอะคอร์รีคอลัมน์แฮตบีน modify to be more modern with 5ฟาร์ควิตี้56บานเช็ดปิ่นเกียวออดิเทเรียม55สโตเรียบิวดิ้ง and there is also a library where you can watch movie and sing karaoke to relax and unwind the color of the university it red and pink the flower of university i mm hmm. s introducing นครปฐมราชภัฏยูนิเวอร์ซิตี้ The c o l u m has been modified to be more modern with five faculty fifty-six branches, p i n w h e l auditorium, fifty-five s t o r y building, and the r e is also a library where you can watch movie and sing karaoke. to relax and unwind the color of the university is red and pink the flower of university is p o r p l e v i l l i a b u l l e t percent the royal institution that gap b i r t h and bird ทาเวอร์เดอะราชพัฒน์อินสติทูตกีนรีเพอร์เซนต์เดอะโลเคชันออฟเดอะอินสติทูตอินเทอร์ทิสิกโลเคชันอินเนชั่นอลแอนด์บิวตี้ฟูลเซอร์าวดิ้งโกลเดตเพอร์เซนต์วิดโดม and prosperity o f l e n r e p r e s e n t the prosperity of local art and culture that had advanced in 36 i n s t i t u t i o n why represent the power of it มาเจตตี้คิงภูมิพลอดุลยเดชมหาภูมิพลอดุลยเดชเดอะเกต